ครับสวัสดีนะครับพี่น้องสื่อมวลชน ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้เรามาร่วมกันแถลงข่าวความสำเร็จของการจัดงานแข่งขันจักรยานยนต์มอเตอร์ GP นะครับที่สนาม ช้าง International Circuit ที่บุรีรัมย์ในวันนี้ ซึ่งก็สอดคล้องกับ นโยบายการ เปิดประเทศของประเทศไทยนะครับที่รัฐบาลไทยได้กำหนดให้วันที่ 1 ตุลาคม เป็นวันที่เราเริ่มเปิดประเทศเราลด การ จัดลำดับของโรคโควิดจากการเป็นโรคติดต่ออันตรายมาเป็นโรคติดต่อที่เฝ้าระวังซึ่งวันนี้ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามี เมื่อประเทศไทยเปิดแล้วลดมาตรการต่างๆแล้วเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาวไทยเนี่ยมาร่วมกิจกรรมเป็นอันมากนะครับวันนี้เฉพาะที่บุรีรัมย์นะครับในการที่เรามีการจัดการแข่งขัน มอเตอร์ GP สนามที่ 17 OR Thailand นะครับกลางปี 2022 มีตัวเลขที่น่า ยินดีที่อยากจะเรียนสรุปให้พี่น้องประชาชนได้ชื่นใจนะครับว่าหลังจากเราเปิดประเทศไทยแล้วเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นในประเทศบ้าง งาน Motor GP OR Thailand กลางปี 2022 มีจำนวนผู้เข้าร่วมงานตลอดทั้ง 3 วันนะครับ จำนวน 178,400 กว่าคนนะครับเราสามารถสร้างรายได้โดยรวมในจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียงประมาณ 4,050 ล้านบาท มีการใช้จ่ายของผู้เข้าร่วมงาน ประมาณ 3,592 ล้านบาท และเป็นการลงทุนภาครัฐและเอกชนในการเตรียมงานนี้ประมาณ 456 ล้านบาท เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้น 3,800 ตำแหน่งงาน และภาครัฐสามารถรับรู้รายได้ในรูปแบบของการเก็บภาษีไม่น้อยกว่า 173 ล้านบาทนะครับนี่เป็นการสำรวจนะครับโดย กลุ่มสำรวจที่ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับได้ ให้กองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับสำนักงานสถิติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้ทำการสำรวจไว้ ในการแข่งขัน MotoGP ครั้งนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าทุกอย่างประสบความสำเร็จ ด้วยความเรียบร้อยนะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นสิ่งที่ประเทศไทยเราได้ พูดมาตลอดว่าหลังจากสถานการณ์โควิดประเทศไทยของเราจะเป็นแหล่งรวมของทุกๆภาคส่วนทุกๆกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการลงทุน นะครับการท่องเที่ยว การแข่งขันกีฬาแมตช์สำคัญต่างๆนะครับวันนี้เราไม่แพ้ F1 ที่สิงคโปร์นะครับมีผู้ชม ชมจากการถ่ายทอดสดไม่ต่ำกว่า800 ล้านคนทั่วโลกนะครับนี่เป็นสิ่งที่ จะทำให้คำว่าประเทศไทยไทยแลนด์ของเราเนี่ยได้เป็นที่ รู้จัก มากยิ่งขึ้นของคนทั่วโลกนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ขอบพระคุณกระทรวงสาธารณสุขขอบพระคุณการท่องเที่ยว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณในฐานะประธานกรรมการกองทุนกีฬานะครับ และทุกภาคส่วนครับจังหวัดบุรีรัมย์กระทรวงมหาดไทยตำรวจข้าราชการตำรวจทหารประชาชนทุกท่านที่ได้ทำให้กิจกรรมในวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีอย่างยิ่ง ในการที่เราจะก้าวเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกันเพื่อทำให้ประเทศไทยมีความมั่นคงแข็งแกร่งต่อไปเพื่อพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นขอบคุณครับ